สวัสดีครับ พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ กับทีมงานดนวัตโรงกลึงเดชอุดม รับซ่อมปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อ วันนี้วันที่ สิบห้า เดือน หก พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พาเพื่อนๆสมาชิกมาดูเจ้าตัวปั๊ม Modify ที่ทางร้านเราได้ทำการ วิจัยแล้วก็ทำการปรับปรุงแก้ไขให้ปั๊ม DC หกสิบ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแรงกว่าเดิม แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการ ทำงานของเจ้าตัวปั๊มเข้าไปในฤดูกาลนี้ ซึ่งรายละเอียดต่างๆนะครับ ทางร้านเราจะแจ้งรายละเอียดให้เพื่อนๆสมาชิกดู ได้รู้ว่าเจ้าตัวปั๊ม DC หกสิบ ที่เราทำเนี่ยทำการโมนี่มีอะไรที่ทำการแก้ไขไปบ้างนะครับ เริ่มจากเจ้าตัวปั๊มชาร์จนะครับ ซึ่งหน้าที่หลักของเจ้าตัวปั๊มชาร์จคือดูดน้ำมัน เพิ่มอัตราการไหลนะครับ ให้น้ำมันเข้าไปภายในปั๊ม สะดวกและก็มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการ ทำการ modify โรเตอร์นะครับ ซึ่งโรเตอร์ของ DC หกสิบ เนี่ยความหนาของเขาจะอยู่ที่ แปด มิล เราก็ทำการแก้ไข เอาโรเตอร์ DC เจ็ดสิบ ซึ่งมีความหนาที่มากกว่า นะครับ เอามาใส่แล้วทำการ modify เสื้อของเจ้าตัวปั๊มนะครับ โรเตอร์ของ DC เจ็ดสิบ มีความหนาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ซึ่งจะเพิ่มอัตราการไหลดูดของ เพิ่มอัตราการดูดของน้ำมันขึ้นไป ในปั๊มให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากเราเพิ่มจุดนี้แล้วเราก็ทำการ เพิ่มอัตราการไหลจากเจ้าตัวกรองไฮดรอลิกนะครับ เข้าไปในตัวปั๊มเพิ่มเข้าไปโดยการ ใส่ตัว spacer นะครับ ซึ่งทางร้านเราได้ทำการออกแบบดีไซน์ขึ้นมาเพื่อเป็น spacer ต่อเพื่อจะเอากรองของ DC เจ็ดสิบ มาใส่ครับเจ้าตัวปั๊ม DC หกสิบ ได้นะครับ ความสูงก็จะสูงกว่าเดิม แล้วก็จะได้กรองใหญ่กว่าเดิม ซึ่งจะ มีผลสอดคล้องกับเจ้าตัวโรเตอร์ DC เจ็ดสิบ ที่เอามาใส่นะครับ ดูดน้ำมันขึ้นเยอะก็ต้องผ่านกรองนะครับ เข้าไปในปั๊มได้เยอะเช่นกันนะครับ แล้วก็ทำการ modify ตัวแผ่นกั้นมอเตอร์ แล้วก็ตัวแผ่นกั้นลูกสูบ นะครับ ให้มีความ แรงแล้วก็เพิ่มองศาเข้าไปให้ มีความ เอียงเยอะกว่าเดิมทำให้ปั๊มแรงและก็เร็วขึ้นนะครับ รายละเอียดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวปั๊ม DC หกสิบ ส่วนแผ่นกั้นมอเตอร์นะครับ อของทางร้านเราก็สามารถทำการผลิตขึ้นแล้วก็ เพิ่มองศานะครับ ตัวนี้เพิ่มองศาให้มีองศามากขึ้นทำให้มอเตอร์หมุนเร็วขึ้น นะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สั่งซื้อได้ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะเอาไว้ ให้ท้ายคลิปนะครับ ฤดูกาลนี้ก็จะมีทำหลายอย่างนะครับ ซึ่ง รุ่นรุ่นหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยเหมือนชุดนี้นะครับเป็นชุด เพาคลัสนะครับของ ดี ซี เจ็ดสิบ นั่นตัวนี้เราก็ทำการซ่อมนะครับซ่อมลูกค้าเอามาซ่อมเราก็สามารถซ่อมให้ได้นะครับตัวนี้เฟืองจะรูดนะครับเวลาเลี้ยวเวลาเลี้ยวแล้วก็จะรูดนะครับตัวนี้เราทำการเชื่อมเชื่อมแล้วก็ปาด ปรับระยะนะครับปาดเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับตัวนี้ชุดนี้เราก็ ซ่อมในฤดูกาลที่แล้วนะครับตัวนี้ก็มีลูกค้าเอามาซ่อม ฝากมาซ่อมนะครับตัวนี้เพื่อนๆที่มีอะไรก็สามารถส่งเข้ามาซ่อมได้นะครับส่วนราคาก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับส่วนชุดรายละเอียดปั๊มชาร์จโรเตอร์ เจ้าตัว บล็อกนิ้วแผ่นเพจนะครับฤดูกาลนี้เราก็ทำนะครับสำหรับ อู่หรือว่า ร้านซ่อมนะครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็มี สมาชิกส่งมาให้ทางร้านเราได้ทำการเจียปรับระยะต้องขอแจ้งให้กับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เคยเอามาทำนะครับแล้วก็ บอกว่า เอาไปทำทำแล้วมันไม่หายปั๊มไม่แรงนะครับตรงนี้ต้องแจ้งว่าเจ้าตัวปั๊มชาร์จโรเตอร์พวกบล็อกนิ้วแผ่นเพจพวกนี้เราสามารถเจียให้ได้นะครับลูกค้ารื้อมาเองนะครับรื้อมาเองให้เราเจียปรับระยะให้ได้ก็เสร็จแล้วลูกค้าก็ไปประกอบเองนะครับอ่ามัน จะบอกว่าอ่าจะทำให้ปั๊มแรงขึ้นมาเลยมันก็เป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่า รายละเอียดในปั๊มแต่ละลูกแตกต่างกันนะครับบางบางลูกของลูกค้าก็ เจียปรับระยะไปก็สามารถใช้งานได้ดีแต่ของ บางบางเจ้าบางลูกค้าทำไปก็ ไม่แรงนะครับนั่นก็คือสาเหตุอาจจะไม่ใช่เกิดจากจุดตรงนี้นะครับซึ่งที่ร้านเราได้ทำการปรับเจียระยะ ระยะแล้วก็แรปปิ้งพวกนี้ก็คือจะทำให้พวกบล็อกนิ้วแผ่นเพจ แล้วก็เจ้าตัว นิ้วพวกนี้ให้หน้าสัมผัสกลับมาใช้งานได้ เหมือนเดิมนะครับไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ปั๊ม แรงขึ้นมาโดยทันทีนะครับเพราะว่า ปั๊มแต่ละลูกก็มี ส่วนประกอบแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่แตกต่างกันไปเพราะว่าผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะนานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดปั๊มชาร์จโรเตอร์ บล็อกนิ้วนะครับที่ทำเป็นชุดนะครับมีราคาบอกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ฤดูกาลนี้ก็จะมีทำเสื้อนะครับเสื้อ ดี ซี เจ็ดสิบ ที่ซึ่งมีปัญหากันมากนะครับก็คือเสื้อลึกเป็นร่องนะครับแล้วก็แผ่นเอียงแผ่นกั้นลูกสูบนะครับตัวนี้เราก็สามารถทำแล้วก็ลูกค้าส่งมาแล้วก็สามารถแก้ไขให้ได้ดีกว่าลูกค้าจะไปซื้อ อันใหม่นะครับส่วน ดี ซี เจ็ดสิบ นี่เสื้อเขาจะติดกับแผ่นกั้นมอเตอร์นะครับก็คือไม่สามารถถอดออกได้เหมือน ดี ซี หกสิบ นะครับจึงต้องอทำการแก้ไขเสื้อนะครับและเสื้อเนี่ยไม่มีขายนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ตามที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่องทาง YouTube แล้วก็เฟซ ไลน์นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ